ท่านผู้ชมครับ เพื่อเป็นวัฒนธรรมที่ดีในการชมละคร ขอความกรุณาทุกท่านงดใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ระหว่างชมการแสดง ขอบคุณครับ
เลนนี่ แกตามฉันมาเร็วๆสิเลนนี่ นี่แกชักช้าอืดอาดยืดยาดทำไมวะ
เมื่อไหร่ถึงแล้วจอร์จ
เลนนี่แกรีบเดินตามฉันมาเลยเร็ว
เดินมาตั้งไกลแล้วนะ
นี่ ฉันก็ร้อนเหมือนแกเนี่ยเลนนี่แกมันสู้ซ่าจริงเลย เลนนี่ แกตามฉันมา
จอร์จอยู่แล้วจอร์จ
เร็ว เร็วเข้าเลนนี่ เลนนี่
ลำธารจอร์จลำธาร
นี่เลนนี่อย่ากินเข้าไปมันมากนะเดี๋ยวแกก็อดแตกตายเหมือนเมื่อคืนอีกหรอก
ชื่นใจจริงๆจอร์จแกกินสิกินให้จุใจไปเลย
ไม่รู้มันสะอาดไหมสีมันดูพิลึกชอบกล
จอร์จ ดูจะทำอะไรสิจอร์จ
รสชาติก็ดีนี่ แต่น้ำมันดูไม่ไหลเลยน้ำไม่ไหลไม่ควรกินเข้าไปหรอกแต่ถ้าแกหิวมากๆแล้วก็น้ำข้างถนนแกก็กินเข้าไปลง นี่นะ นี่ นี่ นี่นี่แกพอได้แล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะ ป่านนี้เราก็เดินไปถึงไร่นั่นแล้ว ใช่คนขับรถระยำนั่นไม่พูดส่งเดช เดินไปตามทางหลวงหน่อยเดียวเท่านั้น ไอ้บ้าดันบอกว่าได้มาหน่อยเดียวเท่านั้นนี่เกือบต้อง4 ไมล์แล้วนะฉันว่าเกือบต้อง4 ไมล์กว่าแล้วด้วย มันขี้เกียจหยุดรถที่ประตูไร่นั่นเองขี้เกียจถึงก็ไม่ยอมหยุดรถ นี่ไม่รู้จะไปหยุดรถในซอยแดดไหมน้อยแน่ดันไล่เราลงแล้วบอกว่าได้ว่าเดินไปตามทางหลวงหน่อยเดียวเท่านั้นแล้วมันก็ร้อนร้อนเป็นบ้าด้วยวันนี้
นี่จอร์จ นี่เรากำลังจะไปไหนกันเหรอ
นี่เลนนี่แกลืมไปอีกแล้วเหรอ ตกลงฉันต้องสาธยายให้แกฟังอย่างนั้นสิให้ตายสิเลนนี่แกนี่มันต้องบ้าแน่ๆหรือ
ฉันลืมไปแล้วนะจอร์จ ฉันก็พยายามจะไม่ลืมเหมือนกันนะจอร์จจริงๆนะจอร์จ
ฉันจะบอกแกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันไหนๆตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำอยู่แล้วน่ากลัวจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตบอกอะไรๆแกแล้วแกก็ลืมมันอีก แล้วฉันก็ต้องบอกแกอีก แกถือเลยเลยนี่
จอร์จฉันพยายามแล้วพยายามอีกนะจอร์จแต่มันก็ไม่ได้ผลนะ แต่ฉันจำเรื่องกระต่ายดีเถอะจอร์จ
นี่เลนนี่ กระต่ายนรกตัวกระเปนนะสิแกมันจำได้อย่างเดียวเท่านั้นไอ้กระต่ายบ้าบอนั่นน่ะเอาฉันจะบอกแกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันจะได้ไม่เกิดเรื่องขึ้นมาอีก แกจำตอนที่เราอยู่ที่ถนนฮาร์วาร์ดจ้องดูกระดานดำได้ไหมล่ะ
จำได้ดิจอร์จฉันจำได้ว่า แต่ เราไปทำอะไรที่นั่นนะจอร์จ ฉันจำได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งจอร์จเขาเดินเข้ามาใกล้แกแล้วแกบอกเขาว่า เรากำลัง
นี่แกเลิกพูดถึงผู้หญิงคนนั้นสักทีเถอะนี่แกจำได้ไหมว่าที่เราไปที่เมอร์เรย์แอนด์เลดี้เนี่ยที่เขาให้ตั๋วทำงานกับตั๋วรถยนต์กับเราน่ะ
ทำไมจำไม่ได้จอร์จ จอร์จ ของฉันไม่อยู่แล้วจอร์จฉันคงจะทำหายไปแล้วนะ
ก็แกเก็บมันไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะไอ้บ้าระยำเฮ้ ฉันเป็นคนเก็บเอาไว้เองตั้ง2 ใบ คิดเหรอว่าคนอย่างฉันจะให้แกเก็บตั๋วทำงานของแกไว้เอง
ฉันนึกว่าฉันเอามันใส่กระเป๋าข้างไว้ซะอีกจอร์จ
นี่แกอะไรมาจากกระเป๋าน่ะ
ไม่มีจอร์จไม่มีอะไรในกระเป๋าฉันเลย
รู้ว่าไม่มีแต่ที่แกกำอยู่ในมือคืออะไร
ไม่มีเลยจอร์จไม่มีอะไรจริงนะจอร์จ
ซ่อนอะไรมาไว้เลนนี่ ส่งมานี่
ก็แค่หนูนะจอร์จ
หนูเป็นเหรอ
หนูตายแล้วนะจอร์จฉันไม่ทำมันตายหรอกจอร์จฉันสาบานก็ได้ฉันเจอมันตายอยู่ข้างถนน
เลนนี่ ส่งมานี่
พี่จอร์จ ไม่เอาจอร์จเอาหนูมาจอร์จ ไอ้จอร์จ
แกเก็บหนูตายไปหาหอกอะไรวะ
ก็ใช้นิ้วหัวแม่มือถูมาเล่นตอนเดินไปยังไงล่ะจอร์จ
นี่เลนนี่แกจะถูมันเล่นแบบนี้ไม่ได้หรอกนะนี่ถ้าแกจะไปกับฉันแกจำได้ใช่ไหมว่าตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
ฉันจำไม่ได้แล้วจอร์จ
โธ่เราก็จะไปทำงานที่ไร่เหมือนกับไร่ที่มาจากทางเหนือไอ้เราตรงนู้นน่ะเลนนี่
จากทางเหนือเหรอ
ที่วีไงล่ะ ตรงนู้นน่ะ
อ๋อฉันจำได้แล้วจอร์จที่วีด
นี่ไร่เราจะไปอยู่ทางโน้นอยู่ห่างจากตรงนี้แค่1 ใน 4 ไมล์เราจะไปพบเจ้าของไร่ที่นั่น แกฟังให้ดีเลยนะฉันจะเป็นคนให้ตั๋วทำงาน
ฟังให้ดีเลยนะ
ฉันจะเป็นคนให้ตั๋วทำงานกับเขาเองแล้วแกเนี่ยจะต้องไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวถ้าเจ้าของไร่รู้ว่าแกบ้าไงแล้วก็เราไม่ได้งานแน่ แต่ถ้าเจ้าของไร่เห็นงานแกก่อนที่แกพูดแล้วก็อย่างนั้นปลอดภัยแกเข้าใจที่ฉันพูดไหม
รู้
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วจอร์จฉันเข้าใจแล้ว
ไหนแกลองว่ามาสิถ้าแกเข้าพบเจ้าของไร่แล้วแกจะทำยังไง
ฉันจะไม่พูดอะไรเลยจอร์จฉันจะยืนอยู่เฉยๆเท่านั้น
ดีไหนแกลองพูดซ้ำสัก 2-3 หนสิแกจะได้แน่ใจว่าแกไม่ลืม
ฉันจะไม่พูดอะไรเลย ฉันจะไม่พูดอะไรเลย <laughs> และฉันก็จะไม่พูดอะไรเลยจอร์จ
ดีมากเลยนี่ นี่แล้วแกจะต้องไปทำอะไรบ้าๆที่แกทำที่วีดอีกล่ะ
อย่างที่ทำที่วีดเหรอ
นี่แกลืมเรื่องนั้นไปอีกแล้วเหรอ แต่ก็เอาเถอะยังไงฉันจะไม่รื้อฟื้นมันขึ้นมาฉันกลัวว่าแกจะเข้าทำมันเข้าอีก
จอร์จ เขาวิ่งตามหลังเรามาจากที่วีดจอร์จ
วิ่งตามหลังมาจากที่วีด นี่นี่ นี่ตลกกันสิเราเนี่ยวิ่งหนีพวกนั้นมาต่างหากพวกนั้นต้องการตัวเราแต่ก็จับเราไม่ได้
ฉันไม่ลืมหรอกจอร์จพนันกันก็ได้ฉันไม่ลืมหรอก
แกนี่มันทำให้ฉันต้องลำบาก ถ้าไม่มีแกเกาะตูดฉันอยู่แล้วก็ ป่านนี้ฉันก็อยู่สบายไปนานแล้วบางทีเนี่ยนะฉันอาจจะหาผู้หญิงสักคนไว้แนบข้างก็ได้
นี่จอร์จ ก็นี่เรากำลังจะทำงานที่ไร่กันไม่ใช่หรอ
ใช่แต่คืนนี้ฉันจะนอนที่นี่ ฉันมีเหตุผลบางอย่าง
จอร์จ แล้วทำไมเราถึงไม่ไปกินข้าวเย็นที่ไร่กันล่ะที่ไร่เขามีข้าวให้เรากินนะ
นี่ ฉันไม่มีเหตุผลอะไรจะบอกแกฉันชอบที่นี่ แล้วพรุ่งนี้เราถึงจะไปทำงานกัน ฉันเห็นเครื่องนวดข้าวจากไร่ที่ผ่านมาแล้ว นั่นแสดงว่าเรากำลังจะไปทำงานแบกข้าวกันเลยล่ะงานที่ทำให้เราหลังแทบหัก <laughs> แต่เอาเถอะยังไงคืนนี้ฉันก็จะนอนที่นี่ฉันจะนอนมองดูท้องฟ้าชอบแบบนี้
แล้วเราจะไปกินข้าวเย็นกันเหรอ จอร์จ
กินสิถ้าแกไปหากิ่งวิโรแห้งตรงนั้นมาเนี่ยนะ ในห่อเนี่ยฉันมีถั่วอยู่3กระป๋องเสร็จแล้วเราจะมาอุ่นถั่วกินกัน
ฉันชอบกินถั่วกับซอสมะเขือเทศจอร์จ
เราไม่มีซอสมะเขือเทศหรอกนี่แกรีบไปเก็บฟืนมา จะได้กินข้าวกันสักทีเร็วเข้า ไอ้บ้าเอ้ย เอาล่ะแกส่งไอ้หนูตัวนั้นมา
หนูที่ไหนกันจอร์จฉันไม่มีหนูสักหน่อย
แกจะส่งหนูให้ฉันดีๆหรือจะให้ฉันตะบันหน้าแก
ส่งอะไรให้แกนะจอร์จ
นี่แกก็รู้อยู่แก่ใจว่าฉันต้องการไอ้หนูตัวนั้น
ฉันไม่รู้อะจอร์จว่าทำไมฉันเก็บหนูไว้ไม่ได้อะมันก็ไม่ใช่หนูใครนี่ ฉันก็ไม่ได้ขโมยใครมาจอร์จฉันเจอมันตายอยู่ข้างถนน มันไม่ทำอะไรฉันนะจอร์จฉันแค่ใช้นิ้วลูบคลำมันเท่านั้นเองจอร์จ
นี่เลยนี่แกส่งหนูมา
เอาหนูมาจอร์จส่งคืนนะจอร์จจอร์จ
แกนี่มันโง่แบบต้มแกไม่คิดหรอกว่าฉันเห็นตีนแกแบบแกข้ามน้ำไปเก็บหนูตัวนั้นมา ร้องไห้เหมือนเด็กอย่างนั้นเหรอแกโตเป็นควายแล้วนะแกเงียบสักทีเถอะนะ โอ้ ไม่ใช่ว่าฉันใจร้ายอะไรหรอกนะที่เอาหนูแกไป หนูตัวนั้นมันไม่ดีก็จริงตรงที่ว่ามันเหม็นบูดแล้วแกก็ลูบคลำมันร่วงซะหมดแล้วนี่แกลองดมมือแกสิ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะถ้าฉันมีโอกาสแล้วก็ ฉันจะหาหนูให้แกเล่นสักตัวหนึ่งเป็นไง นี่ขึ้นเลยนี่
จอร์จฉันไม่รู้จะไปหาหนูอีกตัวที่ไหนอะจอร์จ ฉันจำได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเคยให้หนูฉันมา มีกี่ตัวกี่ตัวเขาก็ให้ฉันหมด แต่ตอนนี้ ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่อยู่ที่นี่จอร์จ
ผู้หญิงคนนั้น ฉันก็จำไม่ได้นะผู้หญิงคนนั้นคือใคร แต่ผู้หญิงคนนั้นก็คือป้าคาร่าของแกไงเล่าที่เขาเลิกให้หนูแกเพราะเขาให้แกกี่ตัวกี่ตัวแกก็ทำมันตาย
ก็หนูตัวมันเล็กเหลือเกินนะจอร์จ พอฉันลูบคลำมันไปเดี๋ยวจอร์จมันก็กัดนิ้วฉันเข้าให้จอร์จแล้วพอฉันตีมันเข้าให้เบาๆจอร์จ หนูมันก็ตายจอร์จเพราะหนูตัวมันเล็กเหลือเกินอะ ฉันอยากให้มีกระต่ายเลยจอร์จกระต่ายตัวไม่เล็กจนเกินไป
เลนนี่ นี่เลนนี่ นี่แกหยุดพูดเรื่องกระต่ายสักทีเถอะที่ป้าคาร่าเคยให้หนูยางแกตนแกก็ไม่ยอมเล่นแล้วจะเอากระต่ายนะ
ก็หนูยางมันลูบคลำให้สนุกมือนี่
นี่ แกจะไม่ไปเก็บฟืนเหรอ หลังต้นไทรคาเมอร์แล้วมีอยู่เยอะแยะไปเก็บมาสิจะได้กินข้าวกันสักที เดี๋ยวเข้า ดีมากเลยนี่แกหิวไหม นี่ ถั่วเนี่ยพอกินได้ตั้ง4 คนนะ
ฉันชอบกินถั่วกับซอสมะเขือเทศจอร์จ
ก็บอกไงว่าไม่มีซอสมะเขือเทศ ไอ้ของที่ไม่มีแล้วก็แกไปต้องอยากได้ขึ้นมาทีเดียว ถ้าฉันอยู่คนเดียวก็ฉันจะอยู่สบายใจเฉิบ จะหางานทำสักอย่าง ไม่ต้องไปยุ่งกับใคร ไม่ต้องไปมีเรื่องมีราวกับใคร พอสิ้นเดือนก็รับเงินเดือน50 เหรียญก็ไปเที่ยวในเมือง อยากจะได้อะไรก็ซื้อเอาอยากจะกินอะไรก็สั่งมากิน ทำอย่างนี้ทุกๆเดือนก็ไม่มีใครว่า จะสั่งวิสกี้มากินสักกี่แกลลอนก็ยังได้ ไม่ก็ไปนั่งเล่นในโรงบิลเลียด ไม่เล่นไพ่ก็แทงบิลเลียดเล่น แล้วดูสิฉันได้อะไรขึ้นมาได้แกมาคนหนึ่งที่ทำงานที่ไหนก็ไม่ยื่นแล้วยังต้องทำให้ฉันต้องโดนไล่ออก งานทุกแห่งด้วยต้องกระเซาะกระเซิงไปอยู่ที่นั่นที่นี่ตลอดเวลา เท่านั้นยังไม่พอ แกมาชอบก่อเรื่องยุ่งยาก แกมาในลูกหมาบ้าระยำแกมันทำให้ฉันต้องลำบากอยู่ตลอดเวลาแกคิดอยากจะลองลูบคลำกระโปรงผู้หญิงดูเหมือนลูบคลำหนูแล้วผู้หญิงคนนั้นจะตรัสรู้ได้ว่าแกเพียงอยากจะลูบคลำกระโปรงเขา เขาก็สะดุ้งถอยหนีแกก็ยึดไว้ไม่ยอมปล่อยอย่างว่าเขาเป็นหนูแล้วเขาก็ร้องโวยวายขึ้นแล้วฉันต้องพาแกมาหลบซ่อนตัวในคูน้ำตลอดที่เกิดเรื่องพันนี้ ตลอดเวลาเชียวฉันอยากจะจับแกใส่กรงหนูสักล้านตัวแกลูบคลำมันได้สนุกสมใจไปเลย
นี่จอร์จจอร์จ
อะไร
ฉันล้อเล่นนะจอร์จฉันไม่อยากกินซอสมะเขือเทศหรอก ถึงมีอยู่ข้างๆเนี่ยจอร์จฉันก็จะไม่กิน
แต่ถ้ามีแกก็กิน
แต่ฉันจะไม่กินจอร์จฉันจะให้แกกินหมดคนเดียวเลย ให้แกราดถั่วให้โชคเลยทีเดียวจอร์จฉันจะไม่แตะต้องเลย
พอฉันจะถือว่าฉันจะไม่มีแกแล้วฉันจะสบายไงแล้วก็ ฉันก็อดโมโหขึ้นมาไม่ได้ ฉันไม่ได้รับความสงบสุขเลยเรนนี่
แกอยากให้ฉันไปไหมล่ะจอร์จแล้วปล่อยแกไว้คนเดียวน่ะ
<laughs> คนอย่างแกจะไปไหนได้วะ
ฉันไปได้จอร์จฉันจะขึ้นไปอยู่บนภูเขาที่เห็นตรงนู้น คงจะมีถ้ำสักแห่งหนึ่งนะ
เฮ้ย งั้นเหรอ สมองอย่างแกจะหาอะไรกินเข้าไป คนอย่างแกเนี่ยหาอะไรกินเองไม่ได้หรอกเรนนี่
ฉันไม่ต้องการของดีๆกินกับซอสมะเขือเทศหรอกจอร์จฉันจะนอนตากแดดเล่น ไม่มีใครมาทำอะไรฉันหรอกจอร์จแล้วถ้าฉันเจอหนูเข้า ฉันก็จะเก็บเอามาเล่นได้ ไม่มีใครมาแย่งของฉันไปด้วย
อ๋อ จะหาว่าฉันเป็นคนใจดำอย่างนั้นสิ
ถ้าแกไม่ต้องการให้ฉันอยู่ด้วยแล้ว ฉันไปได้จอร์จฉันจะขึ้นไปอยู่บนถ้ำฉันไปได้ทุกเมื่อแหละ
เฮ้ยเรนนี่ ฉันล้อแกเล่นเรนนี่ เฮ้ยทำไมฉันถึงไม่อยากให้แกอยู่กับฉันล่ะ เฮ้ยเรนนี่ ที่หนูมันไม่ดีก็จริงตรงที่ว่าแกทำมันตาย แล้วแกก็ลูบคลำมันร่วงซะหมดแล้ว นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไว้ถ้าฉันมีโอกาสแล้วก็ ฉันจะหาลูกหมาให้แกเล่นสักตัวหนึ่งบางที แกอาจจะลูบคลำมันเล่นแรงๆได้ด้วย
นี่จอร์จถ้าแกไม่ต้องการให้ฉันอยู่ด้วยแล้วก็ขอให้บอกมาจอร์จฉันต้องขึ้นไปอยู่บนถ้ำฉันน่ะอยู่ฉันตัวคนเดียวบนโน้น แล้วก็มีใครมาแย่งหนูของฉันไปด้วย
นี่เรนนี่ ฉันต้องการให้แกอยู่กับฉัน พระเจ้าช่วย ถ้าแกอยู่คนเดียวแล้วก็คงมีใครคิดว่าแกเป็นหมาป่าใครยศเอาปืนส่องแกเข้า อยู่กับฉันเนี่ยเรนนี่ ป้าคาร่าของแกคงไม่อยากให้แกอยู่คนเดียวแน่ๆ ถึงแม้ว่าป้าคาร่าของแกจะตายไปแล้วก็เถอะ
นี่นะ นี่จอร์จถ้าอย่างนั้น แกก็เล่าให้ฉันฟังสิจอร์จเหมือนอย่างที่แกเคยเล่ายังไงล่ะ
เล่าอะไรเรนนี่
ก็เรื่องกระต่ายไงล่ะจอร์จเถอะนะเล่าให้ฉันฟังหน่อยนะ
ก็ได้ ดูมันแกจะชอบฟังจริงเลยนะ แต่ก็เอาเถอะ ยังไงฉันจะเล่าให้แกฟัง เสร็จแล้วจะได้กินข้าวอย่างกันสักที พวกที่ทำงานไร่อย่างเราเราเนี่ย เป็นพวกที่เปล่าเปลี่ยวที่สุดในโลก เพราะเขาไม่มีครอบครัว ไม่ผูกพันกับสถานที่ไหนๆ พวกนั้นเข้ามาในไร่ เพื่อต้องการทำงานหาเงินสักก้อน พอได้เงินแล้ว ก็เข้าเมืองไปใช้ลุยชุยแฉกเสียหมด เสร็จแล้วก็สะบัดตูดไปทำงานที่ไร่อื่นต่อ แบบนั้นน่ะเป็นพวกที่ไม่มีอนาคต
นั่นแหละนั่นแหละจอร์จทีนี้แกเล่าต่อสิจอร์จว่า เราสองคนจะเป็นยังไงกันต่อ
แต่เราสองคนน่ะเหรอ เราสองคนมีอนาคต เพราะเรามีคนที่จะคอยจะพูดคุยด้วย เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งเผาผลาญกันในร้านเหล้าทั้งหมดเพราะไม่มีที่ไป ให้คนพวกนั้นติดคุกติดตาราง เขาก็จะนอนเน่าอยู่ที่นั่นเพราะไม่มีใครเอาใจใส่ แต่เราไม่ใช่แบบนั้น
แต่เราไม่ใช่แบบนั้นจอร์จเพราะอะไรเหรอ เพราะว่าฉันมีแกคอยดูแล แล้วแกก็มีฉันคอยดูแลยังไงล่ะจอร์จนี่แหละเหตุผล
แกรู้อยู่แล้วนี่นา แกเล่าเองก็ได้
ไม่เอาจอร์จฉันจำได้ไม่ทั้งหมดหรอก ฉันว่าแกเล่าเองดีกว่า
ก็ได้ สักวันหนึ่งเนี่ยนะ เราจะมีกิจการเล็กๆร่วมกัน เราจะมีที่ดินสัก2-3 เอเคอร์ เราจะมีแม่วัวสักตัว ลูกหมูสัก2-3 ตัว
แล้วก็มีชีวิตอยู่ได้ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินยังไงล่ะจอร์จเราจะมีกระต่ายด้วยจอร์จแกเล่าสิจอร์จว่าเราจะปลูกอะไรในสวนบ้างเล่าเรื่องกระต่ายในกรงเรื่องสายฝนในฤดูหนาวแล้วก็เรื่องเตาผิงจอร์จเล่าถึงครีมในนมที่มันเข้มข้นจนตัดแทบไม่ขาดยังไงล่ะจอร์จแกเล่าเรื่องพวกนี้ด้วยสิ
แกก็รู้อยู่ไปแล้วนี่นา แกเล่าเองก็ได้
ไม่เอาจอร์จถ้าฉันเล่าจอร์จมันคงไม่น่าฟังเหมือนอย่างที่แกเล่าหรอก แกเล่าเลยจอร์จว่าเล่าตอนฉันเลี้ยงกระต่ายอะจอร์จ
ก็ได้ สักวันหนึ่งเนี่ยนะ เราจะมีแปลงผักแปลงใหญ่ เราจะมีกรงกระต่าย แล้วเราก็จะมีเล้าไก่ พอที่ช่วงฝนตกในฤดูหนาว เราก็จะบอกว่าวันนี้เราไม่ไปทำงานกันแล้วเว้ยเราจะนั่งเกาะไปในเตาผิง นั่งฟังเสียงฝนตกกันบนหลังคา เรื่องบ้าๆฉันไม่มาสำหรับเรื่องพวกนี้แล้ว นี่ ถ้าพรุ่งนี้เจ้าของไร่ถามอะไรแก แกจะบอกเขาว่าไง
ฉันจะไม่พูดอะไรเลยจอร์จยืนอยู่เฉยๆเท่านั้น
ดี นั่นไง ใช้ได้ แกอาจจะดีขึ้นแล้วก็ได้ ฉันพนันได้เลย ฉันจะยอมให้แกเลี้ยงกระต่ายแน่ๆ โดยเฉพาะถ้าแกจำอะไรได้แม่นขนาดนี้
ฉันจำได้อยู่แล้วฉันจำได้อยู่แล้ว
นี่ ฉันอยากให้แกมองไปรอบๆนะ ที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ แกจำได้ใช่ไหม นี่ ไร่เราจะไปอยู่ทางโน้น อยู่ห่างจากตรงนี้แค่1 ใน 4 ไมล์ แกก็แค่เดินเลียบแม่น้ำนี้มาเท่านั้นเอง
ฉันจำได้อยู่แล้วจอร์จฉันยังจำได้เลยว่าฉันจะต้องไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ นี่ ถ้าแกเกิดขืนไปก่อเรื่องขึ้นแล้วก็ ฉันต้องแกให้แกมาอยู่ที่นี่ แล้วซ่อนตัวในพุ่มไม้
ซ่อนตัวในพุ่มไม้
ใช่ ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้จนกว่าฉันจะมาหาแก ไหนแกลองพูดซ้ำสิ
ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้จนกว่าแกจะมาหาฉันจอร์จ
ใช่ นี่ แต่ฉันว่าคราวนี้แกคงไม่ขืนไปก่อเรื่องขึ้นอีกนะ ขืนถ้าแกก่อเรื่องขึ้นอีกแล้วก็ ฉันจะไม่ยอมให้แกเลี้ยงกระต่ายแน่ๆ
ฉันจะไม่ยอมให้มีเรื่องเลยจอร์จแกต้องให้ฉันเลี้ยงกระต่าย
ตกลงนี่ แกเอาห่อผ้าแกไปใกล้ๆกองไฟนี่สิ คงสบายดีแน่ๆ แล้วไม่ต้องเติมฟืนแล้วนะ ปล่อยมันมอดไปเลย